อาจารย์ผม
ครับ
ยังไม่คุ้นกับชื่ออาจารย์ชื่ออาจารย์นัท
ผมชื่อชัยวัฒน์ครับชัยวัฒน์
ชัยวัฒน์ชัยชัยวัฒน์เนาะ เอายังไงดีนะ สวัสดีครับ ช่างสำราญนะครับจากโรงกลึงทรัพย์สำราญสุรินทร์นะครับวันนี้ได้มีโอกาสนะครับนำเครื่อง อ่าเครื่องสับหญ้ารุ่นส้มหล่นนะครับมอเตอร์สามแรงรุ่นนี้รุ่นละเอียดละเอียดหน่อยนะครับผมลูกค้าสั่งได้ อ่าให้ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์นะครับผมอยู่ที่อำเภอสังขะ ตรงตำบลอะไรจ๊ะ
ครับ ตำบลบ้านชบครับบ้านชบ
ตำบลบ้านชบนะครับ อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ก็ขอบคุณท่านอาจารย์มากครับที่
ครับครับครับได้ครับ
ให้ <coughs> ไว้ให้ความไว้วางใจเนาะจากสินค้าทางโรงกลึงนะครับผม ครับขอบคุณมากครับขอบคุณคร
ครับขอับคุณครับ
บขอบคุณครับ
ช่างช่างยังไม่ได้แนะนำตัวเครื่องเลย
อ๋อตัวเครื่องเหรอครับ
เป็นอะไรยังไงบ้าง
อ๋อตอนนี้ก็ตัวนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นรุ่นส้มหล่นนะครับมีระบบลูกรีดสองตัวบนล่าง ความพิเศษของเขาก็คือ อ่ะคุณลูกค้าสั่งได้สั่งว่า ให้ทำแบบละเอียดยิบหรือธรรมดา ฐานใหญ่ครับมีที่วางเครื่องยนต์คูโบต้าได้
อืม
ตั้งแต่เก้าแรงยันสิบสามแรงเลยนะครับ รุ่นนี้คุณลูกค้าสามารถดัดแปลงใช้กับรถไถนั่งขับก็ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าสั่งอันนี้ดัดแปลงให้ได้หมด นะครับผม
โบต้ายันมา
อ่าลูกค้ามีอะไรสงสัยไหมครับ คนใช้งาน
เครื่องยันมา
อาจารย์
ครับก็ก็ไม่มีเพราะว่าเคยเคยใช้เครื่องมาถ้ามีอะไรก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้ก็โทรศัพท์ได้
เดี๋ยวค่อยถามเนาะ อ๋อได้ใกล้กัน
เพราะว่ารับประกันหนึ่งปีอยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องห่วงจ้างน้ำลาน
<laughs> โอเคไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ดูอยู่บ่อยๆดูอยู่ทุกวันเอง
ครับผม
เอาต้มหล่นเลยทำไมนึกว่าผลิตส้มปี๊ดมาก่อนจริงๆแล้วกลับกลายผิดคาดว่าผลิตส้มหล่นมาก่อน
ครับผม
เออตัวใหญ่ก่อนนึกว่าจากเล็กไปใหญ่นี่จากใหญ่ไปเลย
พิจารณาก่อน อย่าเลยไล่ไปหาเลย
ลด drop ราคาลงมาให้ให้ลูกค้าได้เลือก
ให้เหมาะสม
ครับ
กับสถานการณ์ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับ
ได้ได้ ครับ
เครื่องยัดเป็นที่